ฟู้ดีจริงๆที่พกกระสุนจริงมา งั้นป่านนี้คงสู้กันลำบากแน่นอนเลย แต่กระสุนก็ใกล้หมดละ ทั้งสองคนออกมาจากตรงนั้นเร็วเข้า เดี๋ยวผมยิงคุ้มกันให้
ทำไมเจ้าพวกนี้ถึงไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ให้ตายสิ ถ้าเป็นอย่างนี้พวกเราก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้นะสิ
อย่ามาพูดอะไรบ้าๆนะคะ พวกเรามีเด็กนักเรียนที่ต้องปกป้องอยู่นะ ถ้ามันทำไม่ได้ เราก็ต้องทำให้ได้สิคะ
อาจารย์ ยังไงเราก็ต้องช่วยกันปกป้องสิ
อีกแล้ว ฉันปกป้องคนอื่น ไม่ได้อีกแล้ว
ผมว่าบางทีอาจจะมีอีกก็ได้นะครับ
นี่พวกนายเป็นอะไรกันไหมอะ
ไม่แน่ว่าอาจจะอยู่รอบๆพวกเราตอนนี้
หวังว่าทุกคนในบ้านแดงจะโอเคดีนะ
เอาเป็นว่าทุกคนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ
หมายความว่าไงอะไอ้เมื่อกี้แล้วข้างนอกมันจะมีอีกหรือเปล่า
ผมควรทำยังไงดีล่ะ ผมไม่สามารถปกป้องคนในครอบครัวตัวเองได้ด้วยซ้ำผมจะเอาหน้าไหนไปปกป้องคนอื่นๆล่ะ บ้าเอ้ยตัวฉัน ยังไงดี เอ๊ะ ทารันลูกพ่อ
คุณพ่อคะ
ทารัน นั่นลูกเหรอ เดี๋ยวสิลูกพ่อเดี๋ยวก่อน
หนูเชื่อในตัวคุณพ่อนะคะ
ไม่ แผลอย่างนี้ไม่ได้ ลูกเราเชื่อมั่นในตัวเราแล้ว จะต้องทำให้ได้สิ ทุกๆคนครับ มาอยู่ข้างหลังผมเอาไว้
ทาราจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ข้าไปช่วยไม่ได้ด้วยสิ
ให้เชื่อมั่นในตัวผมแล้วรีบวิ่งมาเถอะครับ
นี่คุณคิดจะทำอะไรของคุณน่ะ
เชื่อมือผมเถอะนะครับ
ฝากด้วยล่ะ ทารา
อย่าทำอะไรที่เจ็บตัวแล้วกัน ผมไม่ช่วยดูแลให้หรอกนะ
เข้าใจแล้วครับ เอ๊ะ ที่นี่มัน พวกตระกูลพอสเหรอ ผมขอร้องแล้วครับ ผมรู้ว่าทุกคนในตระกูลอยากจะให้ตระกูลเรานั้นกลับมาใหญ่โตเหมือนในอดีตในตอนนั้น แต่ผมขอร้องละ ผมต้องการพลังในการจะช่วยเหลือทุกคน
ก็ลองดูสิ
เอ๊ะ คุณคือ
เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถรับพลังของข้าได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ ผมไม่สนหรอก แค่ต้องการปกป้องทุกคนเท่านั้น
มันย่อมได้ ข้าเจ้าความคิดเจ้าดี เจ้าลูกหลานข้า
ฝากด้วยนะครับ ท่านฟิออนแมคควอนพอส
เสียงนั่นมัน
โอ้พระสงฆ์นั่นมันอะไรวะน่ะ นี่น่ะเหรอเวทมนต์ของคุณทาราน่ะ
พลังนี่ มันกำลังกัดกินร่างกายเราอยู่
ขอโทษที่มาช้านะหนูๆแต่คงไม่ว่าอะไรไหมถ้าลุงจะจัดการพวกนี้ด้วยตัวคนเดียวหน่อย
รีบๆหน่อยนะลุง พลังนี้มันมากเกินไป ไม่ไหวแล้ว
นี่ลุงฝากจัดการทุกอย่างให้ด้วยนะ มีแค่ลุงเท่านั้นที่ช่วยได้ ขอโทษทีที่ผมช่วยอะไรไม่ได้มาก ผมรู้แค่ว่าลุงน่ะแข็งแกร่งที่สุด เล่นสนุกให้เต็มที่ละลุง
เออเข้าใจละ แต่เอาจริงๆนะ ลุงจัดการไอ้พวกนี้ทั้งหมดโดยไม่ต้องออกแรงใดๆซ้ำแต่ ลุงขอสนุกหน่อยละกัน
คุณพันรองให้ผมช่วยเถอะนะครับ ขอร้องละ
ขอบใจนักเรียน
รีบไปรักษากันก่อนนะครับ
นักเรียน
ลุกขึ้นไหวไหมครับ
ไม่เป็นไร เรายังไหว
แม่งเอ้ย กูระเบื่อจริงๆเลย
พันลงไหว
เรารีบออกจากที่นี่เรารีบไปห้องพยาบาลกันเถอะครับ
นักเรียนระวัง
อะ คุณพันลง
คุณเฟยเหลียน
ดีมาก สมแล้วที่เป็นเจ้าหนูตระกูลพอส <laughs>
ลูกรัก ลูกรู้ไหม ตอนที่ลูกได้ตื่นมาดูโลกใบนี้เป็นครั้งแรกนะ พ่อและแม่ต่างมีความสุขมากๆเลยล่ะ ที่มีลูกอยู่ในส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา แม้จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับแม่ของเรา แต่พ่อก็ยังทำหน้าที่ของพ่อ และส่วนของแม่อย่างเต็มที่ เพื่อให้ลูกนั้นมีความสุขนะ เหมือนกับว่าครอบครัวเรายังอยู่ครบกันเหมือนเดิม การที่ลูกยิ้มและมีความสุขตลอดเวลานั้น มันเป็นแรงจูงใจให้พ่อเป็นอย่างมากๆเลยล่ะ และรู้ไหม จะเสียลูกไปแล้ว แต่ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลูกรัก พ่อสามารถกลับไปดูแลหนูต่อได้แล้วล่ะ พ่อจะเลี้ยงดูหนูอย่างเต็มที่เลย ให้กับเวลาให้ลูกนั้นรอคอยพ่อนะ <laughs> ลูกรักของพ่อ
แน่จริงก็เข้ามาเลย <laughs>